เพราะไปแล้วอย่างน้อยให้เขาได้คิด นะจะเปลี่ยนใจไม่จำเป็นขอให้ได้ฉุกคิดให้ดีหยุดแล้วก็คิดว่าผู้ที่รู้จริงในทางโลกและผู้เข้าถึงความจริงในทางธรรมได้มาพูดให้ฟังแล้วขอให้เขาหยุดแค่นั้นเอง อย่างนี้ก็จะไปเพราะฉะนั้นเรื่องกฎแห่งกรรมคือกรรมเนี่ยมันหมายถึงการกระทำสัตว์รวมทั้งมนุษย์และ เดรัจฉานรวมทั้งเทวดาทั้งพรหมทั้งเปรตทั้งสัตว์นรกทั้งหลายต่างๆเหล่านี้ ถือว่าเป็นสัตว์ก็มีการกระทำการกระทำนะของสัตว์เนี่ยมีได้สามทาง นะอย่าลืมว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์โลกประเภทหนึ่งนะ ทำทางกายเขาเรียกว่ากายกรรม ทำทางวาจาเขาเรียกวจีกรรม ทำทางใจเขาเรียกว่ามโนกรรม นั่งเฉยๆใจคิดอิจฉาเขามันก็เสร็จเท่านั้นนะก็เป็นกรรม เข้าใจนะจะเป็นกรรมดีก็เสร็จกรรมไม่ดีก็เสร็จเสร็จก็หมายถึงว่า จิตวิญญาณบันทึกผลของกรรมไว้แล้ว นะถึงแม้ว่าท่านจะไม่พูดออกมาท่านไม่ได้แสดงออกมา ท่านไม่ได้ไปร่วมที่เขากำลังทำขับไล่รัฐบาลอะไรไม่ได้ร่วมแต่ใจท่านเข้าไปร่วมมันก็เสร็จอีกแล้ว จะเป็นดีหรือไม่ดีมันก็เสร็จอีกเพราะอะไรก็เพราะว่าคิดแล้วพูดแล้วทำแล้ว มันไม่โมฆะเลยครับมันจะเก็บสั่งสมไว้ในจิตวิญญาณของเราเนี่ย เป็นผลของกรรม และไอ้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อไรแรงกรรมมันให้ผลเนี่ย เราก็ต้องไปเป็นเป็นไปตามกรรมที่มันให้ผล นะถ้าเป็นอกุศลกรรมเป็นกรรมที่ไม่ดีก็ให้เป็นอกุศลวิบากที่เราจะต้องรับไม่ดี แต่ถ้าเป็นกุศลวิบากกับกุศลกรรมและให้ผลเป็นกุศลวิบาก วิบากดีเราก็ต้องรับทั้งวิบากดีทั้งวิบากไม่ดีทำให้เราหนีพ้นไปจากความทุกข์มิได้ เนี่ยถึงบอกว่าเสร็จ ต้องเวียนตายเวียนเกิดอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน เข้าใจนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมก็คือกฎแห่งการกระทำมนุษย์ทำกรรมได้สามทางทางกายทางวาจาและก็ทางใจ ตอนนี้กรรมเนี่ยมันมีทั้งดีและทั้งไม่ดีกรรมดีเขาก็เรียกว่ากุศล ไม่ดีเขาเรียกว่าอกุศล นะกุศลกรรมอกุศลกรรม ตอนนี้คำว่าดีและไม่ดีเนี่ยเราเอาอะไรมาเป็นเครื่องชี้วัด ในทางโลกเขาก็เอากฎหมาย กฎหมายก็คือวินัยหรือข้อกำหนด หรือกฎกติกาที่สังคมบัญญัติไว้ ถ้าเราคิดพูดทำผิดไปจากกฎหมาย นั่นแหละเขาเรียกว่าไม่ดีในทางโลก หากคิดพูดทำ ผิดศีล ศีลนี่คือกฎธรรมชาติในทางพุทธศาสนา ถ้าคิดพูดทำไม่ดีโดยประพฤติทุศีลหรือผิดไปจากศีลที่ ผู้รู้ในพุทธศาสนาบัญญัติไว้เขาก็เรียกว่ามันไม่ดี ในฐานะที่เราเป็นฆราวาสเอาแค่ศีลห้าพอแล้ว นะถ้าประพฤติคิดพูดทำผิดไปจากศีลห้าข้อ อย่าลืมว่าศีลห้าเนี่ยเป็น สิ่งที่พระพุทธหรือผู้รู้บัญญัติไว้ว่าให้เว้น เพราะถ้าไม่เว้นในพวกนี้มันจะกลับมาหาเราเป็นอกุศลวิบาก ศีลห้าข้อนี่มันไม่จำเป็นต้องไปสมาทานหรือไปขอจากผู้หนึ่งผู้ใด หรือจากพระสงฆ์องค์เจ้า เพียงแต่เมื่อใดที่เราทำให้ศีลมันเกิดมีขึ้นอยู่กับใจของเรา ได้ทุกขณะตื่นเป็นปกติ นั่นเราก็เป็นผู้ที่มีศีลนะไม่จำเป็นต้องไปขอจากใครผู้ใดและไม่จำเป็นต้องไปรักษา ถ้ารักษาแสดงว่าใจของเรานี่มันยังไม่แน่นอน นะยังมีศีลไม่ครบ แต่ถ้าใครผู้ใดทำใจให้มีศีลอยู่กับใจได้ทุกขณะตื่นเป็นปกติดี นั่นละดีกว่าไปสมาทานหรือไปรักษา นะครับ หนึ่งไม่ผิดกฎหมายสองต้องไม่ผิดศีลถึงจะเรียกว่าดีและสาม ต้องไม่ผิดธรรม ถึงจะเรียกว่าดี เรา ซื้อลอตเตอรี่ถามว่าผิดกฎหมายไหมก็ไม่ผิดกฎหมาย ถามว่าผิดศีลไหมห้าข้อก็ไม่เห็นผิดที่ไหนเลย ถามว่าผิดธรรมไหมเอาผิด เพราะเรามีส่วนร่วมในกระบวนอกุศลธรรม ศีลไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดแต่มันไปผิดธรรมก็คือว่า ลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นการพนันชนิดหนึ่งผมขออภัยท่านนะ ท่านที่ประพฤติแล้วเนี่ยไม่เป็นไรผมขออภัยวันนี้มาพูดไม่ได้ทำให้ท่านต้องเสียใจหรือไม่สบายใจแต่มาพูดให้เห็นสัจธรรม ว่า ใครผู้ใดก็เข้าไปร่วมในกระบวนของการพนัน เช่น ซื้อลอตเตอรี่ แล้วมันก็ผิดธรรมเพราะอะไรเพราะลอตเตอรี่หรือการพนันตัวเนี้ย มันเป็นหนึ่งในอบายมุขหก อบายมุขนั่นมันเป็นวิถีแห่งชีวิตที่วิบัติ ใครผู้ใดเอาจิตเข้าไปเป็นทาสแล้ววิบัติทุกคนนะครับ ขอโทษทีสูงขึ้นมานิดเล่นหุ้น ตอนที่หุ้นตกเมื่อเร็วๆเนี่ย แล้วเมื่อวานนี่หุ้นขึ้นเนี่ยถ้าใครไปเล่นหุ้นนะจิตก็ถ้าตอนที่มันตกก็เหี่ยวเลยไอ้ตอนที่มันเพิ่มมันก็ฟู มันก็เป็นวิบัติอีกแล้วครับ <laughs> เห็นไหมครับอันนี้ก็ผิดอีก เห็นไหมถึงแม้กฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดแต่ธรรมะมันผิด เพราะฉะนั้น ทุกวันที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย ดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยมันต้องมีงานภายนอกมีงานภายใน ไอ้งานภายนอกงานภายในเนี่ยท่านต้องมีสติและมีปัญญาวิเคราะห์ให้ออกว่า เราจะเอาจิตของเราเนี่ยไปทำงาน ดีหรืองานนั้นไม่ดี นะครับท่านต้องวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง แต่ถ้าเมื่อใดศักยภาพทางปัญญาของท่านยังเข้าไม่ถึงสูงสุด สิ่งที่ท่านจะ ทำให้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้ โดยไม่ส่งสั่งสมสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล กัลยาณมิตรที่เป็นผู้รู้ในทางธรรมเนี่ยช่วยได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสติปัญญายังไม่กล้าแข็งก็พึ่ง นะครูบาอาจารย์ที่เข้าถึง นะปัญญาในทางธรรมได้ท่านก็จะอยู่รอดปลอดภัย นะ กัลยาณมิตรในทางธรรมเนี่ยแนะนำให้ทำอย่างใดแล้วเนี่ยมันเป็นสัมมาทิฏฐิขั้นโลกียะ ท่านประพฤติตามถึงท่านจะเข้าไม่ถึงแต่ท่านประพฤติตามมันก็อยู่รอดปลอดภัยได้ นะครับก็อยากจะบอกไว้นะครับ นั่นแหละคือกฎธรรมชาติ นะกฎแห่งกรรมถ้าประพฤติดีประพฤติไม่ดีทั้งดีและไม่ดีจะถูกสั่งสมอยู่ในจิตวิญญาณของตัวเอง นะครับ ตอนนี้คำว่าดีและไม่ดีนอกจากจะใช้ เครื่องชี้วัดสามตัวคือกฎหมายศีลและธรรมเป็นเครื่องบ่งชี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะบอกท่านให้เห็นว่า ไอ้กฎธรรมชาติเรื่องนี้ นะหรือกฎของสังคมคือกฎหมายเนี่ย เวลามนุษย์จะเอาผู้กระทำความผิดทางกายทางวาจาหรือทางใจก็ตาม เขาใช้สองเหตุใหญ่ๆคือ หนึ่งหลักฐาน ผิดไหม สองกฎหมายผิดไหม ถ้ามีหลักสารหลักฐานประ ประกอบว่าได้ประพฤติกายวาจาและใจผิดไปจากกฎหมายมีหลักฐาน แล้วก็มีกฎหมายว่าการประพฤติเช่นนั้น ตรงตามหลักฐานที่มีว่าผิด เขาจึงตัดสิน ให้ชีวิตนี้ เป็นไปตามกรรม ตามกฎของสังคมนั้นได้ ด้วยเหตุเนี้ยผู้บรรยายก็ไม่สงสัยเลยว่าการที่เขาได้รับผู้บรรยายได้รับเชิญไปบรรยายในคุกในตารางเช่นในบางขวาง เราไปเห็นคนที่มีความรู้สูงสูงทางโลก ต้องนำชีวิตตัวเองไปอยู่ในที่แห่งนั้นเนี่ย ก็เพราะเขาไม่เข้าใจ ความจริง ว่าการที่เขาจะต้องถูกศาลตัดสินแล้วจะต้องนำชีวิตไปสู่สถานที่แห่งนั้นก็เพราะเขา มีหลักฐาน ประพฤติผิด ไปจากกฎของ